ถ้าคุณคิดว่า Nissan จี ที อาร์ คือไอคอนของวงการมอเตอร์สปอร์ตในประเทศญี่ปุ่น ถ้าอย่างนั้นรถคันนี้ก็คือผลผลิตแห่งความบ้าคลั่งในรถแข่งของประเทศมาเลเซีย และนี่คือ Proton Satria GTi ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด proton ได้เปิดตัวรถยนต์ใหม่คือ Proton Satria GTi ด้วยเครื่องยนต์ สี่ จี เก้าสาม พี หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า ตัว P ที่อยู่ใน สี่ จี เก้าสาม เนี่ย คือ P ที่มาจากคำว่า proton นะฮะ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยได้อยู่ใน Mitsubishi Lancer จี เอส อาร์ รถเป็น เอ็น เอ ไม่มีเทอร์โบ ได้รับการพัฒนาและปรับโครงสร้างใหม่โดย Lotus ที่ท้ายประตูมีป้ายบอกว่า Handling by Lotus เจ้ารถคันนี้นะสามารถวิ่งศูนย์ถึงร้อยได้ภายใน แปดจุดห้า วินาที ทำให้เป็นหนึ่งในโมเดลที่เร็วที่สุดที่เคยมีมา ย้อนไปเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ ส่งรูปรถคันนี้มานะครับ ซึ่งรุ่นพี่คนนี้เนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบในรถ Evolution เป็นอย่างมากนะ ณ เวลานั้นเนี่ยผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องเจ้ารถคันนี้เลยนะ ผมก็ได้ทำการบอกเขาว่า เอ้ย อย่าซื้อเลย มันเป็น proton นะ ซื้อมาจะดีแล้ว เราเห็นแต่ในรูปยังไม่เห็นตัวจริงว่ารูปทรงมันเป็นยังไง ในวันที่เราไปซื้อรถกันเนี่ย แค่จอดอยู่ที่ประตูหน้าบ้านของเจ้าของรถเดิมนะ ยังไม่ได้ลงไปดูรถเลยนะ ผมก็หันไปบอกรุ่นพี่คนนั้นว่าซื้อได้เลยครับ หลังจากนำรถมาแล้วเนี่ย ผมก็ได้สนใจรุ่นนี้เป็นอย่างมากนะฮะจนถึงวันที่ซ่อมบำรุงมันเกือบสมบูรณ์แล้ว ผมก็ได้มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่กับเจ้ารถคันนี้หนึ่งวันนะครับ ผมก็เลยเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้นะฮะ ยิ่งหาข้อมูลลงไปลึกแค่ไหนเนี่ย ก็ยิ่งเพลิดเพลินและยิ่งตื่นเต้นขึ้นไปเท่านั้นนะฮะ วันนี้ผมก็เลยจะเอาข้อมูลเนี่ยมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะฮะ ผิดพลาดประการใดอันนี้ผมขออภัยด้วยนะฮะ มันอาจจะถูกแปลมาจากในหลายๆภาษานะฮะ จะทิ้งอ้างอิงไว้ในคอมเมนต์นะครับ ส่วนใครที่มีข้อมูลแบ่งปันข้อมูลกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ Satria เนี่ยเป็นคำในภาษาสันสกฤตนะฮะ แปลว่าอัศวิน หรือ knight เครื่องยนต์และกล่อง อี ซี ยู ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ถึงปี สองพันห้า นะ ในช่วงแรกเนี่ยกล่อง อี ซี ยู เนี่ยถูกพัฒนาโดย Mitsubishi นะฮะ ซึ่งจะอยู่ในโมเดลปีตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าแปด ไปจนถึงปี สองพันสอง นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย อี ซี ยู จะเปลี่ยนเป็นของบริษัทวิดีโอซีเมนนะครับ ก็คือบริษัทโทรศัพท์มือถือที่เราเคยได้ยินกันในตอนสมัยเด็กๆนะฮะ ณ ตอนนี้เนี่ยได้ถูกซื้อกิจการไปเป็นของ Continental Automotive ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์และแมคคาทรอนิกส์ กล่อง อี ซี ยู ของ Video Siemens เนี่ยจะเริ่มติดตั้งเข้าไปในรถ Proton Satria ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันห้า และหลายคนคงจะรู้สึกเหมือนผมว่า เฮ้ย ไอ้เนี่ยมันคือ Mitsubishi Colt ถูกต้องแล้วครับ รถคันนี้คือ Mitsubishi Colt ฮะ Mitsubishi Colt เนี่ยถูกสร้างขึ้นในระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะฮะ ติดตั้งเครื่องยนต์เดียวกันเลยฮะ สี่ จี เก้าสาม หนึ่งจุดแปด แอล สี่ สูบ เอ็น เอ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด แรงม้า และน้ำหนักเพียง เก้าร้อยห้าสิบ กิโล ซึ่งถือเป็นรถ track day ที่ยอดเยี่ยมคันหนึ่งของ Mitsubishi เลยนะฮะ ในช่วงนั้นเนี่ยคนเนี่ยเหมือนจะสนใจใน Honda และ Toyota มากกว่า แต่ก็มีผู้ผลิตรายอื่นนะครับ เช่น Mitsubishi เนี่ยก็ทำรถ Hot Hatch แบบนี้ออกมา น่าสนใจทีเดียวนะฮะ แต่ในตลาดเนี่ยยังมีการชื่นชอบ Civic มากกว่า หลังจากนั้น สอง ปีนะฮะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด Mitsubishi หยุดการผลิตโค้ก็เป็นปีที่ Proton เนี่ยตัดสินใจชุบชีวิตรถและสร้างเป็น Proton Satria GTi หรือ สามหนึ่งแปด GTi ใช้เครื่องยนต์ สี่ จี เก้าสาม แบบเดียวกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ Proton คันนี้มีความพิเศษเมื่อเทียบกับโค้นะฮะ คือระบบการสะเทือนและก็ช่วงล่าง แทนที่จะใช้ระบบการสะเทือนแบบเดียวกับที่ Mitsubishi Colt เคยใช้มาก่อน แต่พวกเขาตัดสินใจมอบหมายให้ Lotus ซึ่ง Proton เป็นเจ้าของในขณะนั้น พัฒนาระบบการสะเทือนแบบใหม่ และยังบอกอีกว่ารถคันนี้เนี่ยมี Lotus อยู่เบื้องหลังทั้งหมดครับ คุณจะเห็นได้ว่า Proton คันนี้เนี่ยจะแตกต่างจากโค้ตรงที่ว่ามีชุดแต่งรอบคันนะ เบาะนั่งที่ให้มาก็เป็นเบาะ Recaro รุ่น Enjoy และท่อไอเสียรูปทรงประหลาดที่สุดชิ้นหนึ่งตลอดกาล หลายคนอาจคิดว่ารถแบบนี้ยี่ห้อนี้จะมีเลิกของแต่ง อย่าเพิ่งตัดสินใจนะฮะ ถ้าคุณยังไม่รู้จักสำนักแต่งคู่บุญของค่าย Proton นั่นคือ อาร์ ทรี ย่อมาจากคำว่า Race Rally Research คือที่เรียกว่าคู่บุญคือไม่ทำให้ยี่ห้ออื่นเลย ทำแต่ของแต่ง Proton อย่างเดียวนะ และพัฒนาของแต่งให้กับ Proton เกือบทุกรุ่น ตัว อาร์ ทรี เนี่ยกำเนิดมาจากทีมแข่งขันของ Proton เองภายใต้ทีมชื่อ Proton Racing Development and Lotus ในตอนนั้นเป็นทีมแข่งขันยังไม่ได้เป็น department หนึ่งของบริษัท แต่มีผลงานที่ดีในสนามแข่งขันภายในประเทศมาเลเซียนะฮะความพิเศษยังไม่จบแค่นั้นนะฮะสำหรับเจ้า Proton Satria เมื่อในโมเดลท้ายๆเนี่ยเจ้า Proton Satria GTi เนี่ยได้ออกรุ่นย่อยออกมานะฮะคือ Proton Satria อาร์ ทรี Limited Edition นะฮะที่ผลิตมาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันทั่วโลก มีแรงม้าที่เพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า เกียร์ธรรมดา ห้า สปีด มีการสปอร์ตตัวถังเพิ่มนะฮะให้ body แข็งแรงขึ้น ถอดวัสดุซับเสียงและถุงลมนิรภัย น้ำหนักของรถเนี่ยลดลงเหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบห้า กิโลกรัม ปรับปรุงระบบการสะเทือนใหม่หมด ถอดระบบเบรกป้องกันล้อล็อก จานเบรกด้านหน้านะฮะ มีการสล็อตจานเบรก มีการเปลี่ยนดิสเบรกใหม่ เปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ ล้อน้ำหนักเบาขนาด สิบหก นิ้วจาก Avanti รัดด้วยยาง Yokohama Advan เอ ดี ศูนย์เจ็ด ไฟหน้า smoke สปอยเลอร์หลังคาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ภายในมีพวงมาลัยโมโมจูเนอร์แบบ สาม ก้าน หัวเกียร์คาร์บอนไฟเบอร์ คิ้วตกแต่งไทเทเนียม และที่ผมชอบที่สุดนะฮะ เบาะ Recaro เอส อาร์ สี่ ภายในทั้งหมดตกแต่งด้วยผ้าสีดำและสีแดงตลอดทั้งคัน เป็นเอกลักษณ์ของ อาร์ ทรี และอย่างที่บอกมันถูกผลิตมาแค่ ห หนึ่งร้อยห้าสิบ คัน และยังมีสีให้เลือกแค่สองสีนะฮะ คือสีขาวและสีดำ ทฤษฎีสมคบคิดที่ผมจะเล่าให้คุณฟังต่อไปนี้ อย่าเชื่อผมนะฮะ มันเกิดจากการที่ผมเริ่มหาข้อมูลว่าทำไมมาเลเซียถึงอยากสร้างรถที่มีความเป็นรถแข่งที่ดีที่สุดคันหนึ่งของมาเลเซียอย่าง Proton Satria GTI นะฮะ ก็มีทฤษฎีบางส่วนนะครับที่ผมเอามาโยงกันเอง ก็คือการสร้างสนามเซปังที่ถูกสร้างภายในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะถึง หนึ่งเก้าเก้าเก้า โดยตอนนั้นเนี่ยมาเลเซียเนี่ยตั้งใจจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมาเลเซียนกลางปีหรือคือ เอฟ วัน นั่นเอง ซึ่งภายในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยเป็นโอกาสของสนามเซปังจริงๆนะฮะทำให้ผมเองมีความเชื่อว่าการมาของ เอฟ วัน เนี่ยทำให้กระแสมอเตอร์สปอร์ตได้ขึ้นถึงจุดเดือดที่สุดของชาวมาเลเซียนะฮะดังนั้นเนี่ยไม่แปลกเลยนะที่การสร้างเจ้ารถ Proton Satria GTI นั้นจะมีความตั้งใจพัฒนาและผลิตขึ้นจากกระแสคลั่งไคล้ในมอเตอร์สปอร์ตของคนในชาตินะฮะสิ่งที่ผมมองว่าเป็นความโดดเด่นของรถคันนี้นะ น่าจะเป็นสิ่งที่บอกอยู่ตรงป้ายไปตรงประตูท้ายนะฮะ นั่นคือ Handling by Lotus ซึ่งถ้าคุณคาดหวังว่านี่คือรถนุ่มนวลสไตล์พาคุณยายไปตลาด อันนั้นคงไม่ใช่นะ แต่ถ้าถามว่าแข็งจนรู้สึกอาจจะอาเจียนออกมาเนี่ย ก็ไม่ขนาดนั้นฮะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมใช้คุณนึกถึงเนี่ย น่าจะเป็นรถที่มี ดี เอ็น เอ ของรถ track day จริงๆ มีความนุ่มนวลบนท้องถนนในระดับพอใช้ พวงมาลัยตอบสนองได้ไว การเลี้ยวดูกระฉับกระเฉงแต่ช่วงล่างเนี่ยจะแสดงความเถื่อนออกมาเมื่อคุณใช้ความเร็วสูงนะฮะและนั่นอาจจะเป็นส่วนที่สนุกที่สุดของรถคันนี้ก็เป็นได้นะ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกอย่างหนึ่งเนี่ยหลังจากใช้ชีวิตอยู่กับมันภายในหนึ่งวันเนี่ยผมไม่รู้สึกว่าผมขับรถที่เป็นแบบสามประตูอยู่ความรู้สึกของผมจะเหมือนกับการขับรถซีดานปกติเลยนะฮะอาจจะเป็นเพราะความใหญ่ของมันปกติคุณจะรู้ว่าผมใช้งานแต่ Civic สามประตูนะฮะความคล่องตัวเนี่ยยังรู้สึกว่า Civic สามประตูเนี่ยคล่องตัวกว่าเจ้ารถคันนี้นะครับอัตราเร่งถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้ทันใจเมื่อคุณกดคันเร่งนะฮะปัจจุบันคุณสามารถหาซื้อรถคันนี้ได้ตั้งแต่ราคาแสนกลางๆนะฮะไปจนถึง สี่แสนกว่าบาทบางรุ่นก็จะมีหลังคาซันรูฟมีของแต่งบางอย่างมีคาดเอวตรงฝาท้ายถ้าคุณชอบคุณก็ลองหาดูได้เลยครับถ้าให้ผมสรุปทั้งหมดที่กล่าวมามันเป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมประทับใจมันมีความเป็นรถแข่งมีความเป็น เก้าสิบ มีความเป็นตำนานและถูกพัฒนาโดยโลตัสดังนั้นไม่แปลกเลยที่เจ้า Proton Satria GTi จะเป็นหนึ่งในรถที่ดีที่สุดของชาวมาเลเซียตลอดกาลสุดท้ายฝากไว้นะครับผมพยายามลองทำอะไรใหม่ๆนะครับในช่วงที่เราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้นะครับถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะอยากติติงอะไรหรืออยากแนะนำอะไรเชิญที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะผมยินดีรับฟังทุกคำชมและคำตินะฮะหรืออยากให้ผมพาไปดูรุ่นอะไรผมก็จะใช้ความสามารถอันน้อยนิดหาข้อมูลแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคันหน้าสวัสดีครับ